ดีจ้า มาเฮ็ดแหนม แหนมหมูจ้ะ อันนี้มันมีผงขายจั่งซี้เลยจ้ะ ก็ซื้อมาเอาแบบนี้มาใส่เอาง่ายดี แซ่บนำจ้ะ ง่ายแล้วก็แซ่บ เขาบอกใส่ไหนก่อน จักใส่อันใดก่อนล่ะ แล้วก็ใส่เขามีมาให้สองอย่างจ้ะมีผงหยังดอก มาสองอย่าง ใส่อันนี้ไปก่อนนะ แล้วก็เอาส่วน เอาส่วนผสมเทให้เข้ากันเบิด
Oh my god,
คั่นทีนี้ นวดนวดนวด เฮ็ดจั่งใดเนาะพอสิเห็นเนาะจ้ะ
Slender,
กล้องก็ได้
Slender, don't push me.
เห็นบ่จ้ะ
Don't push me, Slender.
เอาก็
Slender, don't push me. No.
คั่นคั่นคั่นให้มันเข้ากันดีๆจ้ะ คั่นนวดนวดให้มันเข้ากันดีๆ
Bad, Slender. Bad. Bad. It's just me.
พอเรานวดให้มันเข้ากันแล้วเนาะจ้ะ
Slender, Slender, play nice.
เราก็สิใส่กระเทียม
No!
ซอยใส่กระเทียม กระเทียมจะแพงก็จะใส่หลายๆเลยมันค่อยสิหอม
Don't, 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 don't.
อย่าแพงกระเทียมใส่หลายๆเลยกระเทียมเห็นบ่จ๊ะ ใส่กระเทียมไปหลายๆแล้วก็คั่นเดี๋ยวขอตัวคั่นก่อนนะจ๊ะ แล้วปัดสิห่อแล้วค่อยสิมาอั่นเฮ็ดให้เบิ่งอีก ปลาห่อเนาะ เดี๋ยวให้ล้างมือก่อน มาจ้ามาที่นี่สิพามาห่ออันแหนมหมู เราก็ดัดแปลงเอาจ้าเพราะว่าอุปกรณ์อยู่นี่มัน มันบ่ครบคืออยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ ก็ใส่แผ่นแผ่นอิหยังก็ แผ่นใสๆจังซี้เขาอยู่นี่จ้ะ นี่ห่อเอา อันนี้ใบตองอยู่หลังบ้านน่ะจ้ะต้นอยู่หลังบ้านพอได้กินอยู่ แต่มันหันมันหันแตกเบิดลมมันแฮงมันแตกเป็นจังซี้จ้ะมันน้อย เราก็เลยต้องใช้พลาสติกห่อไปนำ วางลงไป เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ นี่ จ้ะ เราก็ห่อทีนี้ ใหญ่น้อยก็แล้วแต่มักนะจ้ะ ห่อจั่งซี้แหละ จ้ะ หมุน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 ไปซี้ล่ะจ้ะ <laughs> เนาะ เห็นบ่ เสร็จแล้วจ้ะแหนมหมูโอ้ง่าย เฮ็ดง่ายๆจ้ะมื้ออื่นก็ได้กินมื้ออื่นก็ได้กินแล้ว เห็นบ่จ้ะ ภูมิใจเด้เฮ็ดกินเองจ้ะบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเนาะอยู่บ้านเรามีแต่ซื้อกินเนาะจ้ะมันหาซื้อง่ายพอเรามาอยู่เมืองนอกแล้วมัน ไปหาซื้อมันบ่มีเด้อจ้ะ โอ๊ยอันว่าบ่มีมันก็มีอยู่แต่ว่าเราไปซื้อเขามันก็แพงเราเฮ็ดเองมันก็ได้กินหลายเที่ยเนาะจ้ะ เราก็เลยต้องเฮ็ดกินเอง จ้าแค่นี้ล่ะจ้ะ